ตอนนี้นะครับผมเราอยู่กับคุณแฟรงค์แล้วก็คุณเฟย์นะครับ ในรายการล่า ท้าทายนะครับผมโอ้โหเป็นไงนึกว่าล่าท้าผีเป็นล่าท้าทาย <laughs> โดยที่วันนี้เราจะมีภารกิจให้ผู้ที่โชคดีนะครับผมออกไปทำพิธีการอัญเชิญผีนะครับผม ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไป โอ้ยอนอยมัด
ยิงผีที่ต้องเล็งหัวแต่ถ้าเล็งหัวใจคุณเล็งยังไงก็ไม่โดนสักที
เล็งผีที่ต้องเล็งหัวแต่ถ้าเล็งหัวใจยังไงก็ไม่โดนสักที
แต่ถ้าเล็งหัวใจคุณเล็งยังไงก็ไม่โดนสักที
เอาของเก็บไว้แล้วก็สุ่มกันเลยดีกว่าจะให้ใครกด
เอาไปอึ๊บ
อุ๊ย อย่าบอกนะว่า ได้ใครเอ่ย เอาละคุณแฟรงค์คุณเดินคุณเดินไปที่แคมป์ไฟเลยครับผมตอนนี้ภารกิจของคุณนั่นก็คือไป วางต้นไม้ที่เตรียมไป
เราก็รอโต
ใช่